พี่เพชรกลัวโดนปลดไหมไม่กลัวปลดก็คือปลดเราก็ต้องยอมรับอะค่ะ ปลดก็คือโดนปลดถ้าเราทำตัวไม่เหมาะสมเราก็ต้องโดนปลดมันเป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วก็ประกวดใหม่ ดารากินไวสุดๆเออเลิศนางคือของจริง ได้ค่าทีวีตู้เย็นแล้วยังแม่ยังตุ๊กตา ตุ๊กตาต้องให้แม่ special พิเศษนะลูกสาวในฐานะที่เป็นแฟนคลับแม่แต่แฟนคลับเบอร์หนึ่งเวอร์ แม่หาค่าตู้เย็นจริงไหมจริงสิแต่ถ้ามีใครซื้อให้เลยก็จบนะพี่เพชรหนูสั่งตู้เย็นจากร้านเฟอร์นิเจอร์ขอนแก่นให้แล้วนะคะพี่เพชรเอาไปเข้าไปบ้านใหม่ได้เลยจะดีมากจะขอบคุณสุดๆค่ะ พี่เพชรคิดบวกมากแล้วก็พร้อมบวกมากใช่ค่ะ พี่เพชรรักองค์กร Universe isyou ค่ะ พี่เพชรรักแม่ปุ้ยพี่เพชรรักปุ๊กอุ๊บ แต่คนเราชีวิตคนเรามันต้องมีอะไรที่แบบ กูจะพูดยังไงดีอะ ไม่ดราม่า ยึดของรางวัลคืนเงินรางวัลจะเอาที่ไหนไปคืนกูมีเงินค่ะมึงหุบปาก จะเอากับกูคืนเท่าไหร่สองเท่ากูก็มีให้ค่ะตอนนี้กูพูดเลยแต่ว่าเขาไม่ปลดกูหรอกเพราะกูยังไม่ได้ทำอะไรผิดจบไหมเขาไม่ปลดพี่เพชรหรอกค่ะเพราะพี่เพชรยังไม่ได้ทำอะไรผิดจบไหมคะ พี่เพชรยังไม่ได้ทำอะไรผิด จบ พี่เพชรยังไม่ได้ไปว่าอะไรใครเลย เรื่องมันเกิดจากแม่เต๋าทีวีพูพี่เพชรเห็นข่าวแม่เต๋าเอาฟังนะจบตรงนี้เลยนะคะเพจไหนจะเอาไปลงเอาไปลงได้เลย พี่เพชรเห็นเพจแม่เต๋ากับคุณน้ำตาล พี่เพชรก็เลยส่งข้อความไปหาแม่ว่าแม่เป็นยังไงหนูฝากเรื่องนี้ด้วยนะเห็นมีข่าวเรื่องแม่กับเขา แค่นั้นเองแม่เต๋าก็เลยว่าแม่ไม่แม่ไม่สน เออแม่ไม่คุยกับมิสป๊อปปูล่าโหวตแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรเลยกูคุยกับแม่กู เข้าใจปะ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นแม่เต๋าไปสัมภาษณ์สื่อว่าอ๋อไม่คุยค่ะ ไม่คุยกับเออเลขาเพชรปะปลาหน้าเป๊ะเลขาเท่านั้นแหละค่ะก็เป็นข่าวไปเลยทุกช่อง แล้วดิฉันผิดอะไรอะคะ อืมดิฉันผิดอะไรอะ กูไม่มีสิทธิ์แสดงความรู้สึกส่วนตัวกับคนที่กูรู้จักเลยเหรอหรือยังไง คะหรือกูต้องยอมยอมตลอดหรือยังไง กูต้องยอมตลอดแล้วกูต้องโดนด่าตลอดเหรอทั้งที่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับกูเลย หึกูต้องยอมเหรอ กูเห็นข่าวแม่เต๋ากับน้ำตาลกูก็คักข้อความไปหาแม่กูเพราะกูรักนางเคารพนาง กูผิดเหรอ ฮะ อยู่ดีๆวันรุ่งขึ้น เออแม่เต๋าไปออกประกาศออกสื่อไปนู่นไปนี่แต่กูไม่โกรธแม่เต๋านะกูรู้วงการบันเทิงพี่เพชรรู้วงการบันเทิงค่ะพี่เพชรไม่เคยโกรธแม่เต๋าทีวีพูลพี่เพชรรักและเคารพเขา เพราะพี่เพชรเข้าใจวงการบันเทิงแต่คนกลับมองว่าไม่สำนึกหาพวกขอโทษวันนั้นคืออะไรเนี่ยคนกลับไปตีความแบบนั้นทั้งที่เพชรไม่ได้อะไรเลย เข้าใจไหม แล้วกูก็เป็นตัวของตัวเอง กูจะโพสอะไรก็เรื่องของกูกูโพสหาแม่เต๋ากูคนที่กูแท็กคือแม่เต๋าเจตนากูไม่มีอะไรเลย เข้าใจความหมายไหมกูแค่จะแซวแม่กูว่าแม่หนูไม่ได้เป็นเลขาหนูนั่นนู่นนี่เพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นแบบคอนเทนต์น่ะพวกคุณไม่เข้าใจอ่ะพี่เพชรเบื่อแล้วเบื่อคนที่อินกับข่าวเกินเหตุแล้วสุดท้ายมันพี่เพชรไม่ได้อะไรเลยแล้วแต่นะวันนี้นะจริงๆ พอเถอะพี่เพชรไม่พูดแล้ว ก็หล่อนปากดีไงขอโทษเลยมาปากดีขอโทษก็ส่วนขอโทษค่ะการที่กูขอโทษก็คือกูจบไปแล้วแล้วมึงจะอะไรคะ กูขอโทษคือกูจบไปแล้วค่ะ ตั้งแต่กูขอโทษมากูเคยด่าเขาอีกไหมคะ มึงตอบกูค่ะ ตั้งแต่กูขอโทษมากูเคยไปนั่งด่าเขาอีกไหมคะ ตอบให้ได้ก่อนค่ะ ตอบเพชรค่ะ กูขอโทษจนปากกูเบี้ยวหมดแล้วมึงจะเอาอะไรอีก เวลากูโดนด่าในเพจนั้นเพจนี้ไม่มีใครเคยเข้าไปปกป้องกูเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆคืออะไรกูเป็นคนเลวหมดเลยกูเป็นคนเหี้ยเลย ทั้งที่กูไม่เคยอยากจะไปยุ่งเลยกูอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีจะตายห่า มึงคิดว่าตัวจริงเพชรปากปลาร้าเป็นยังไงคะกูถามมึงแค่นี้แหละคนอย่างกูต้องกลัวใครหน้าไหนไหมถ้าเกิดเป็นเพชรปากปลาร้าคนเดิม แต่ทำไมกูถึงยอม เพราะกูรัก ตำแหน่ง Uiu มากกูรักองค์กรกูมาก แต่บางทีมึงโดนปั่นมึงโดน ตลอดเวลามึงอดทนได้ได้ไหมมึงอดทนมาแล้วเก้าครั้งอ่ะครั้งที่สิบมึงขอไม่อดทนสักครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ มึงอดทนมาแล้วเก้าครั้งอ่ะครั้งที่สิบมึงขอไม่อดทนสักครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะ แม่เต๋าเอาพูดเอาชื่อกูไปพูดซะขนาดนั้นแล้วทำไมกูจะโพสต์เฟซ ของกูบ้างไม่ได้อ่ะหรือว่าคนอื่นมีสิทธิ์ทำร้ายกูอย่างเดียวกูไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครอื่น คนอื่นมีสิทธิ์ทำร้ายเพชรอย่างเดียวเหรอเพชรไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครเลยเหรอหรือยังไงคะ คนอื่นมีสิทธิ์พูดบูลลี่เพชรเกลียดเพชรกดเพชรอย่างเดียวเลยเหรอคะเพชรไม่มีสิทธิ์เอ่อ เอ่อพูดอะไรเลยเหรอหรือยังไง ตลก มึงจะปกป้องใครก็ปกป้องไปค่ะแต่อย่ามาสารแหนปั่น กูไม่ร้องค่ะเรื่องนี้ไม่ทำให้กูเสียน้ำตาได้เลยกูพูดเลย กูเห็นตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งแล้วปลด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  พิมพ์กันไม่หยุดปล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 ดกูรำคาญ ปลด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 อยู่นั่นแหละ เพชรไม่มีสิทธิ์เป็นตัวของตัวเองเลยเหรอคะเพชรต้องยอมให้เขาว่าเหรอหรือยังไงเพชรขอโทษไปจนหมดแล้วไม่รู้จะกี่รอบกี่ร้อยกี่พันเหตุผลแล้วเข้าใจไหมคะ อะไรก็ไม่รู้ว่าคอมเมนต์แต่ละคนอุ๊ยเชอริยาสวัสดีค่ะน้องเชอ พี่เชอคนชมเรื่องผมเยอะมากว่าสวยขอบคุณเชอริยาเฮามากๆที่ทำให้เพชรสวยขึ้นแบบ พลิกไปอีกแบบพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลยอ่ะน้องเชอกลับประเทศไทยหรือยัง keyword คำว่าปลดสามสิบนาทีได้ค่ะสาม สอง หนึ่ง สำหรับเพชรนะคะจะปลดเพชรหรือไม่ปลดเพชรเพชรยังยืนยันคำเดิมว่าองค์กรที่เพชรรักคือ ที พี เอ็น เพชรรักตำแหน่งรองอันดับสี่ Universe isyou มากๆมันทำให้เพชรได้เปลี่ยนไปในทางที่เพชรคิดว่าเพชรไม่สา เพชรไม่เคยคิดว่าเพชรจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้แต่การที่มีมงกุฎหรือมีตำแหน่งนี้มันทำให้เพชรเปลี่ยนไปจากเดิมถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะมากแต่มันก็ทำให้เพชรรู้ว่าสิ่งไหนเพชรควรจะพูดหรือไม่ควรจะพูดควรจะทำหรือไม่ควรจะทำเพราะฉะนั้นวันนี้จะปลดหรือไม่ปลดเพชรยอมรับการตัดสินใจของกองประกวดค่ะขอบคุณค่ะ เลิศแม่ขอบคุณค่ะมงสวมหัวอีกรอบขอบคุณค่ะ ตบมือยังค่ะเหลืออีกสี่ประเทศเลิศ ไปให้สุดค่ะน้องเชอ เอาให้สมกับที่เราอกหักจากไทยแลนด์ค่ะ เลอค่า นะคะเชริยาเฮาส์บินทั้งหมดสิบประเทศฉ่ำๆภายในเวลาเดือนครึ่งเลอค่า ขายน้ำปลาร้าเลยจังหวะนี้ไม่อะค่ะ so good มงแล้วมงอีกมงแล้วมงเล่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เลิกมั่นหน่อยอืมตัวจริงไม่ได้มั่นน่ะอ่านคอมเมนต์ทันเหรอคะอ่านทันค่ะ ยังไม่นอนอีกเหรออยากลองน้องนะปลาร้าแม่โอเคคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ ปลดจริงๆจะอายนะไม่อายค่ะไม่อายเลย ปลดจริงๆก็ไม่อายค่ะเพราะอะไรรู้ปะ จะปลดหรือไม่ปลดก็ยังรักตำแหน่งนี้เหมือนเดิมมันเป็นตำนานไปแล้วค่ะมันคือตำนานรู้จักคำนี้ไหมคะ This is the legend เพชรคือตำนานไปแล้วค่ะ มันคือตำนานไปแล้วค่ะ แม่เป็นคนที่ใจสู้มากกับคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ มันคือตำนานไปแล้วค่ะ วันนี้ต่อเพชรต้องคืนมงกุฎให้กับกองประกวดเพชรก็ยินดีค่ะเพชร happy ค่ะมันคือตำนานค่ะเพชรคือตำนานค่ะ ตัวจริงพี่เพชรน่ารักเคยเจอขอบคุณค่ะใส่ใจทุกคนรอบข้างขอบคุณค่ะเดี๋ยวช่วยอุดหนุนน้ำปลาร้าขอบคุณค่ะ ไม่เคยตายไหมจำพี่โอที่กอจำพี่โอที่กทมได้ไหมที่เป็น เอฟ ซี เพชร พี่ดีใจกับปัจจุบันของเพชรมากๆขอบคุณนะคะพี่โอ ไม่มีใครล้มเธอได้เลยคนนี้ขอบคุณค่ะ ทุกคนต้องมีตำนานขอบคุณค่ะความคิดดีมากขอบคุณค่ะ ก็เหมือนตำนานร้อยสามสิบล้านเลิศสวยขึ้นแม่สละตำแหน่งแม่ขอโชว์รอบดึกหาคน พี เค สนุกสนุกพอได้แล้วเลิศ แม่ขอโชว์รอบดึกหน่อยปักตะกร้าให้หน่อย เลิศอีเวียมันโพสต์ด่าแล้วอืมทัศนคติดีมากขอบคุณค่ะเหมือนตำนานตะวันแดงขอบคุณค่ะ รักแม่นะคะอ่ะวันนี้เพชรเพชรพอแล้วดีกว่า เพชรเพชรเพชรไปดีกว่าเพราะว่าเพชรวันนี้เพชรไม่เจอคอมเมนต์ที่เลอที่แบบ ที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรเลยอ่ะเพชรไม่ happy เลยอ่ะ แม่มีดราม่าร้อยแปดพันเก้าก่อนไปประกวดอีกอ๋อเหรอ ลด พรุ่งนี้เอาใหม่แม่พักผ่อนเยอะๆงั้นพี่เพชรขอไปคุยกับน้องปุ๊กอุ๊บก่อนนะคะเพราะว่าผู้จัดการกองประกวดทักข้อความมาหาพี่เพชรพี่เพชรยังไม่ได้ตอบเขาเลยให้พี่เพชรไปนะคะให้พี่เพชรไปคุยกับเขาว่าเอ่อบทสรุปมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ต้องต้องส่งของขวัญเท่าไหร่มึงไม่เคยส่งให้กูหุบปาก ฝันดีครับคุณเพชรขอบคุณค่ะไปทุกคนหลับฝันดีนะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ